สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ มื้อนี้วิถีอีสานนะครับ จะพาเพื่อนๆมาเบิ่ง วิธีการ ขัดกระทะ ที่ข้างในมันดำนะครับเฮ็ดจั่งใดให้มันสะอาดนะครับ พอดีเมื่อกี้ ผมไปเบิ่งคลิปคลิปหนึ่งมาในคลิปเขาเจ้าเอาผงชูรส มาล้างมาขัดแล้วมันขาวนะครับ ผมก็เลยจะ พาเพื่อนๆมาเบิ่งว่า มาลองเฮ็ดเบิ่งว่า มันจะขาวจริงบ่นะครับ หรือว่าว่าเป็นเป็นแค่คอนเทนต์นะครับสูตรนี้เราต้องลองนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆ กลับไปเบิ่ง วิธีนำกันนะครับสำหรับกระทะใบนี้มันเป็นกระทะที่ใส่ ขั่วของแห้งนะครับเป็นพวกข้าวคั่ว พวกพริกแห้งพริกหยังนะครับบ่ได้ใส่ผัดใส่ทอดนะครับเพราะว่ามันทั้งในมันดำนะครับ แล้วก็สิไปใส่เบิ่งว่ามันสิออกบ่นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันนะครับบ่ต้องเว้าให้เสียเวลา นะครับเพื่อนๆอันนี้จะเฮ็ดให้เพื่อนเบิ่งสองแบบนะครับ ฟังซีก ซีกฟังทั้งด้ามกระทะนะครับผมสิ ใส่ผงชูรสนะครับซีกนี้จะเป็นน้ำเปล่านะครับ ว่ามันจะออกบ่นะครับ ซีกน้ำเปล่านี่ลองขัดเบิ่งเลยนะครับ มันก็ออกคือกันนะครับเพื่อนซีกน้ำเปล่านะครับบ่ต้องใส่หยังทั้งสิ้นนะครับเพียงแต่ใส่ฝอยขัด เอาที่นี่จะมาทดลองเบิ่ง ซีกฟังทั้ง ทั้งด้ามกระทะนะครับผมจะใส่ ผงชูรสลงไปว่ามันสิออกง่ายกว่ากันบ่นะครับ ใส่ลงไปประมาณ จัก ช้อนชาหนึ่งนะครับใส่หลายๆแม่บ้านสิมาด่านะครับเพราะว่า เฮ็ด YouTube นี่มีแต่แนวทดสอบทดลองนะครับเนี่ย ก็สิละลายไว้ประมาณจัก ห้านาทีเนาะเพื่อนๆเนาะห้านาทีนะครับค่อยมาเบิ่งกันอีกทีหนึ่ง แต่ว่าสูตร น้ำเปล่ามันบ่ต้องใส่ซันไลต์บ่ต้องใส่หยังทั้งสิ้นคือใส่ฝอยขัดเลยบ่ต้องรอนาทีนะครับลงมือขัดได้ทันที แต่ว่าตัวนี้ในคลิปเพิ่นบอกว่าให้รอไว้ห้านาทีผมจะลองเบิ่งว่ามาขัดมันสิเกลี้ยงบ่ นะครับเดี๋ยวอีกห้านาทีมาเจอกันนะครับ นะครับเพื่อนๆหลังจากที่แช่ไว้ ประมาณห้านาทีนะครับจะลองมาขัดออกเบิ่ง ว่ามันจะออกง่ายหรือว่าออกยากนะครับ บ่มีความต่างนะครับเพื่อนๆบอกตรงๆเลยว่าบ่มีความต่าง นะครับ เดี๋ยวจะลองเทน้ำผงชูรสทิ้งนะครับ เดี๋ยวล้างน้ำเปล่าลงไปนะครับเต็มๆเลย นะครับ คือจะลาบคากผงชูรสออกนะครับ นี่นะครับฝั่งนี้เป็นผงชูรส ฝั่งนี้เป็นน้ำเปล่าธรรมดา เดี๋ยวจะลองคัดโดยฝอยธรรมดาอีกรอบหนึ่งนะครับใส่แห้งกดซ้ำกัน ว่ามันจะ จำเป็นต้องใส่ผงชูรสบ่นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ สรุปแล้ว ผมว่า ผงชูรสกับน้ำเปล่ามันบ่ต่างกันนะครับ ทางที่ดีก็คือเก็บผงชูรสไว้ปรุงอาหารดีกว่านะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้เพียงแค่นี้นะครับ